มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับผมอยู่ผมนาย SOLAYE ONLY เช่นเคยอยู่เกม Seven Knights ออนไลน์ นะจ๊ะ คลิปนี้ครับผมจะมาทำการผสมสัตว์เลี้ยงอีกละนะครับไป ไม่ต้องพูดมากทำเพลงครับไปผสมกันเลยครับ ไม่รู้ว่าทั้งหมดกี่ตัวกี่คู่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมค่อยบอกตอนตั้งชื่อคลิปแล้วกันโอเคไหม ผสม3ดาวไป4ดาวเลือกอัตโนมัติครับป่ะ 30,000 ครับ โอเค มาตัวแรกครับ กดเลย ปั๊บไม่ต้องลีลาครับกดแม่ง ยู นะอ่ะ ตัวที่2ครับ โคอาญาจะเยอะไปไหน ไปตัวที่2กดเลย ปั๊บ โอ้ คุณโนคอมเมนต์จริงๆ จับไปปล่อยวัดได้ไหมอีห่าจิ้งจอกเนี่ย มา เอาอีกครับตัวที่3ครับนะ เอามา มึงมาให้หมดทุกตัวมา มา โอ้ โอ้ยมึงก็สะอึก เอามาอีกอะ มาอีกมาอีกมึงมาอีกตัวที่4ครับป่ะมึงมาในจริงมึงมาอีกตัวเอามา มา อือหือ โอ้ยอยากจะร้องไห้ครับ ไม่พอว่ะขาดอีก3ตัว โอ้ยอยากจะร้องไห้ สรุปก็คือผมทำไปทั้งหมด4ตัวใช่ไหมเมื่อกี้ ดูดิ ยูมา2ครับ แล้วก็ ใช่ไหมเอ้ย ยูมา3จูซี่มา1ครับ อ้าวเพลงมา โอ้ ไม่มีคำพูดอะไรจะพูดจริงๆเว้ย โอเคครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again tomorrow.
けた Crying Dream 扉けの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。